เอามุมแคบไปครับ จะได้
ค่ะ ของ
1 2โอเคแล้วจะล่อต่อ สวัสดีครับ วันนี้ก็เรามาคุยเกี่ยวกับ
ค่ะ
เรื่องของระบบประสาทในสุนัขกันนะครับ
ใช่ค่ะคุณหมอ
อย่างเคสเนี้ยก็คือเป็นน้องชิวาว่านะครับ จริงๆก็มีการวินิจฉัยมาจากโรงพยาบาลอื่นมาก่อนแล้วนะครับ แต่ในลักษณะของน้องเนี่ยตอนนี้ก็ใช้ยามา ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ มีการให้ยามาสักระยะใหญ่ ๆ แล้วถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราก็มาทวนซ้ำกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าเราจะใช้วิธีทางเลือก
ค่ะ
ในการที่จะรักษาภาวะที่เรียกว่า myelopathy นะครับ
อืม
ส่วนลักษณะของ myelopathy ก็คือน้องมีปัญหาที่ตัว luminal ของกระดูกสันหลังนะครับ
อืม
เป็นลักษณะของการที่ขาดเลือดไปเลี้ยง เพราะว่าน้องคนนี้เนี่ยเขาเป็นเบาหวานมาเป็นระยะเวลารวมๆ3 ปีแล้วเนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องการไหลเวียนโลหิตก็มีผลนะครับ เรื่องโรคพวกนี้จะมีผลต่อได้ทั้งเซลล์ต่างๆ เนื้อเยื่อต่างๆ หรือแม้กระทั่งเซลล์ระบบประสาทนะครับ ในกรณีของน้องเนี่ยเดี๋ยวเราจะมี เขาเรียกการรักษาแบบทางเลือกนะครับ ในกรณีที่เป็นแบบนี้เส้นประสาทจะมีความเสื่อมเกิดขึ้นนะคืรับทำให้
อ ม
เป็นเขาเรียกกึ่งอัมพฤกษ์
อ๋อ
นะครับ ภาวะกึ่งอัมพฤกษ์อย่างเงี้ยก็คือไม่ใช่ว่าใช้ขาไม่ได้นะครับ ใช้ขาได้แต่ค่อนข้างจะอ่อนแรง
ค่ะ
นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาใช้เลเซอร์กระตุ้นกันนะครับ ใช้กันแพร่หลายแล้วก็ได้ผลค่อนข้างดี
อ่า
นะครับ
ค่ะ
ผมจะใช้ ในกรณีที่แบบสัตว์บาดเจ็บ อย่างเช่นตัวเงินตัวทองเงี้ยโดนรถทับที่ศีรษะกระดูกคอแตกเงี้ยครับ แล้วทำให้มันเคลื่อนไหวลำบากนะครับ เพราะว่าไปกดระบบประสาทส่วนปลายแล้วก็ส่วนกลางด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมใช้มาแล้วเนี่ยได้ผลดีนะครับ
ค่ะ
ก็จะใช้ในน้องสุนัขด้วยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะทำการเลเซอร์กัน ตำแหน่งนี้นะครับก็คือเราจะเห็นเลยว่ากระดูก สันหลังบริเวณช่องอก
ค่ะ
นะครับ สุดท้ายกับกระดูกสันหลังช่วงเอวอันแรกนะครับ
อืม
เนี่ยตำแหน่งนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งนี้คือแต่ตำแหน่งปัญหานะครับ
อืม
เพราะว่าตัวนี้ก็มีการไปทำ CT scan มาแล้ว
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีการฉีดสีเข้าแนวสันหลัง ถึงแม้จะขาดเลือดไปเลี้ยงนะครับ แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้เราก็จะกระตุ้นเซลล์ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ให้ active ขึ้นอีกครั้งนะครับ
อืม
ครับมันต่อแน่นๆแต่ว่าเดี๋ยวใส่แว่นกันก่อน ครับตอนนี้เราก็จะมาเลือกนะครับว่าจริงๆก็มีหลายโหมดนะครับในการทำการเลเซอร์นะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะใช้โหมด inflammatory นะครับก็คือการอักเสบนะครับเป็นลักษณะของ chronic ก็คือเรื้อรังยาวนานมาแล้วนะครับเราจะยิงกัน โอเคคราวนี้ผมก็จะพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ
ช่วงไหน
ตรงนี้ตำแหน่งนี้นะครับ
นี่เลเซอร์ก่อน
ข้อดีของเลเซอร์ชนิดนี้ก็คือเขาไม่มีความร้อนในตัวเลย นะครับแล้วก็สามารถกระตุ้นเซลล์ให้ ผลิตพลังงานซ่อมแซมตัวเองได้ดีขึ้น แล้วก็ไม่ต้องเจ็บปวดด้วยนะครับง่ายๆเลย จริงๆดีที่สุดก็คืออาจจะทำกันทุกๆ 2-3 วันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะครับในการใช้เลเซอร์ก็ ประมาณ 15 นาทีไม่เกินอยู่แล้วนะครับ
แล้วแบบเนี้ยเราสามารถพาเขาไปว่ายน้ำได้ไหมคะ
ได้เรื่อง
ออกกำลังกาย
การเขาเรียกทาราบำบัดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ได้ผลดีอยู่แล้วครับไม่มีแรงกดทับด้วย
อืม
นะครับ สองเลยมีการประคองตัวด้วยการใช้ชูชีพอยู่แล้วแล้วก็ต้องมีพี่เลี้ยงอยู่ในน้ำกับเขาด้วยอย่างเงี้ยนะ
นอนแม่กระดิ่ง
ฮะก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับแล้วก็สัตว์ไม่ต้อง บาดคือไม่ต้องเจ็บไม่ต้องกลัวคุณหมอด้วย
ค่ะ อืม
นะครับ การอยู่กับสัตว์ป่วยเนี่ยสำคัญที่สุดคือความเข้าใจ
อืม
นะครับและการดูแลอย่างดี นะครับการดูแลอย่างดีเนี่ยจะทำให้ เป็นการฟื้นฟูร่างกายสัตว์อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น การใช้ยาการใช้การรักษาทางเลือกหรือแม้กระทั่งการกายภาพบำบัดนะครับก็จะทำให้ระบบประสาทหรือแนวสันหลังของเขาที่มีปัญหาเนี่ย
ค่ะ
ดีขึ้นได้
อื
นะครับอันนี้เราเห็นจากหลายๆเคสอยู่แล้ว
ม ค่ะ
ครับผมเราดูแลอย่างต่อเนื่องให้ถูกต้องก็พอ นะครับเพราะว่าจริงๆผมยังยึดถือเลยว่าทุกอย่างเลยคือเวลารักษาสัตว์คือการวินิจฉัยคือหัวใจของการรักษาจริงๆนะครับแล้วก็ทำกับสัตว์อย่างละมุนละม่อม
อืม อืม
นะครับก็จะทำให้เขามีความสุขอะอยู่บ้านมีความสุขมาหาหมอก็ควรจะมีความสุขด้วย นะครับ ครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับเพื่อนรักสัตว์โอ๊ยนะครับก็จะมีเนื้อหาเล็กๆน้อยๆมาให้ดูกันตลอดนะครับก็อาจจะช่วงโควิดด้วยอาจจะมี ช้าไปบ้างหรือว่าไม่ได้คลิปต่อเนื่องอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ายังไงก็ฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด Subscribe ด้วยนะครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ